สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เพจ Saranrom Coin Fc นะครับ ก็คลิปนี้ มาไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องให้ดูนะครับว่าวันนี้ได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับ ก็ ลองลองมารับชมดูนะครับ โอเค เสียงเสียงชัดนะครับ อ่า สวัสดีนะครับ สวัสดีวันอาทิตย์นะครับ วันนี้มีพัสดุเข้ามานะครับสามชิ้นนะครับสามกล่อง มีเป็นเหรียญที่ส่งมาขายสองกล่องนะครับ จากคุณวรวุฒิ นะครับ คุณวรวุฒิแล้วก็คุณ คุณพรชัยนะครับ อันนี้ส่งมาขายนะครับ แล้วก็มีเหรียญที่ผมได้มาจากน้องๆนะครับ ส่งเหรียญมาให้นะครับ อ่านี่นะครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นเหรียญที่น้องเขาส่งมานะครับ อันนี้ก็คือได้มา ยอดเงินประมาณเกือบ ห้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวมาแกะให้ดูทั้งหมดเลยในในไลฟ์นี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าสัญญาณมันชัดหรือเปล่านะครับ <coughs> ก็แกะแกะกันเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลา <coughs> เดี๋ยวดูเหรียญที่ส่งมาขายก่อนละกันนะครับ อันนี้ เป็นเหรียญที่ส่งมาจากคุณ จากคุณวรวุฒินะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะกล่องไปแบบเร็วๆเลยละกันนะครับ แล้วก็ รายละเอียดเดี๋ยวผม ค่อยมาทำคลิปให้ดูเป็นคลิปสั้นๆละกันนะครับเดี๋ยววันนี้มารีวิวให้ดูก่อนนะครับว่า มีเหรียญส่งมาขายขายได้จริงๆนะครับ ช่องมีตัวตนแล้วก็รับซื้อจริงนะครับ อ๋ออ๋อนี่เหรียญหนึ่งบาทครุฑนะครับ อันนี้คุณคุณวรวุฒินะครับ ไม่แน่ใจว่าจากสงขลาหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูเหรียญแล้วกันนะครับ หนึ่งบาทครุฑนะครับ ส่งเหรียญมาพร้อมกับเลขที่บัญชีนะครับ อันนี้ไม่ไม่ต้องโอนนะครับ อ่านี่นะครับ ใครที่ให้โอนเงินค่าทำใบรับประกันคือมิจฉาชีพนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทครุฑนะครับ ส่งเหรียญมาพร้อมกับเลขที่บัญชี เดี๋ยวไลฟ์จบไลฟ์เดี๋ยวผมโอนให้นะครับ อันนี้รายการแรกนะครับ อ่า เดี๋ยวเคลียร์ก่อนนะครับเนี่ยเหรียญหนึ่งบาทครุฑนะครับ อ่าสภาพผ่านการใช้งานแบบนี้ ราคาไม่เกินยี่สิบบาทนะครับ <coughs> ไม่เกินยี่สิบบาทนะครับ เมื่อเช้าผมเห็น ผมเห็นรายใหญ่นะครับ เห็นแม่ค้ารายใหญ่ลงขายเหรียญละยี่สิบหกบาทนะครับ ก็ต้องรอดูราคาอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ เผื่อ เผื่อว่ามีการปรับเปลี่ยนนะครับ ช่วงนี้ก็คือเหรียญราคาจะจะปรับลดลงมาเยอะนะครับ อ่า นี่หนึ่งบาทครุฑนะครับ ไม่แน่ใจว่ากี่เหรียญนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยไปนับแล้วกันนะครับ เดี๋ยวแกะกล่องต่อไปเลยแล้วกันนะครับ สรุปเอาแบบ สาระสำคัญเลยนะครับเหรียญหนึ่งบาทครุฑแบบปกติทั่วไปสภาพผ่านการใช้งานรับซื้อเหรียญละไม่เกินยี่สิบบาทนะครับอันนี้เดี๋ยวผมค่อยไปนับเองนะครับว่าว่าส่งมากี่เหรียญนะครับ จากคุณวรวุฒินะครับเดี๋ยวโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับส่งเหรียญมาขาย ส่งมาพร้อมกับเลขที่บัญชีได้เลยนะครับแต่ว่าก่อนที่จะส่งมา จะต้องส่งรูปเหรียญให้ผมดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นอีกกล่องหนึ่งนะครับคุณพรชัยนะครับ อันนี้ส่งมาขายจริงๆนะครับ คุณพรชัยรู้สึกว่าจะอยู่กรุงเทพนะครับ พี่เขาพี่เขาส่งรูปเหรียญมาให้ผมดูนะครับ อ่านี่นะครับ อ่าเหมือนเช่นเคยนะครับ นี่นะครับ ส่งเหรียญมาพร้อมกับเลขที่บัญชีนะครับไม่ไม่ต้องโอนเงินนะครับไม่ไม่มีการทำใบรับประกันนะครับเพจซื้อจริงช่องซื้อจริงเขาไม่ไม่ให้โอนเงินนะครับ นี่นะครับแต่ว่าส่งเหรียญมาถึงของถึงตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วก็จะโอนเงินให้นะครับ อันนี้จากคุณ คุณพรชัยจากกรุงเทพนะครับ ขายเหรียญไม่ยุ่งยากนะครับ มีเหรียญแบบที่รับซื้อก็ก็ส่งมาขายได้นะครับ อันนี้เหรียญห้าบาทปีสี่หกนะครับเนี่ยเหรียญเดียวก็ขายได้นะครับ สองห้าสี่หกนะครับคือพบเจอบ่อยนะครับห้าบาทปีสี่หกอันนี้ซื้ออยู่เหรียญละสามร้อยนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับมีบางคนบางท่านบอกว่า เอ่อทำไมร้านรับซื้อซื้อถูกกดราคานะครับคือราคาที่รับซื้อนะครับราคาที่เสนอไปเป็นราคาที่ ร้านรับซื้อเขาซื้อมาแล้วขายต่อได้นะครับเหมือนเหมือนกับแบบเนี้ยนะครับห้าบาทปีสี่หกไม่เกินสามร้อยนะครับเพราะว่าราคาในกลุ่มซื้อขายขายกันสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเมื่อเช้าลงขายในกลุ่มสองเหรียญเจ็ดร้อยนะครับก็ตกเหรียญละสามร้อยห้าสิบแถมส่งฟรีด้วยนะครับเมื่อเช้านะครับใครที่อยู่ในกลุ่มซื้อขาย จะรู้ราคานะครับจะรู้ราคาเยอะกว่าคนที่ ไม่ได้ศึกษาเรื่องเหรียญนะครับคือผมอ่ะผมจะเช็คราคาตลอดนะครับผมจะเห็นรายการซื้อขายในกลุ่มทุกวันนะครับเพราะว่าผมเข้าไปดูราคาเข้าไปหาเหรียญเข้าไปซื้อเหรียญส่งให้ลูกค้านะครับเนี่ยเมื่อเช้าก็มีลงขายนะครับสองเหรียญสภาพสวยๆอ่ะเจ็ดร้อยนะครับเฉลี่ยแล้วเหรียญละไม่ถึงสามร้อยห้าสิบเพราะว่าพี่เขาส่งฟรีให้ด้วยนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับส่งมาจากคุณ คุณพรชัยนะครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวโอนเงินให้นะครับ ส่งเหรียญห้าบาทปีสี่หกมาหนึ่งเหรียญนะครับ อันนี้ส่งมาขายนะครับคราวนี้มาดูเหรียญที่ผมได้มาจากน้องๆส่งมาให้นะครับในกล่องนี้นะครับ สองจุดสาม กิโลนะครับ ยอดเงิน สี่พัน กว่าบาท สี่พัน เกือบเกือบ ห้าพัน บาทนะครับ สี่พันเก้าร้อย กว่าบาท เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับ ก็สวัสดีนะครับไม่ไม่ไม่ได้ทักทายใครเลยนะครับ มาไลฟ์สด <laughs> มาไลฟ์สดแกะอย่างเดียวเลยนะครับ ลองลองดูนะครับ เพจซื้อจริงนะครับซื้อจริงขายจริงมีเหรียญจริงๆเข้ามาบ่อยๆนะครับ นี่นะครับ มีเหรียญเข้ามาทุกวันนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ สี่พัน กว่าบาทได้อะไรมาบ้างนะครับ นี่นะครับ ซื้อกันทีแบบนี้นะครับ ซื้อกันทีละเป็นกองกองแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมรีวิวไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ ได้ห้าบาทเรือหงส์นะครับ นี่นะครับห้าบาทเรือหงส์ปีสามศูนย์ ไม่แพงนะครับ ยังพบเจอกันบ่อยๆนะครับ ราคาในกลุ่มซื้อขาย สิบถึงสิบเอ็ด บาทไม่เกินสิบสอง บาทนะครับราคาที่ผมรับซื้อผมซื้อเข้าตอนนี้เหรียญละไม่เกินเจ็ดบาทนะครับ อ่าเมื่อเช้า <laughs> เมื่อเช้าก็มีลงขายอีกนะครับหนึ่งร้อยเหรียญพี่เขาลงขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทส่งฟรีนะครับเฉลี่ยแล้วตกเหรียญละสิบเอ็ดบาทนะครับอันนี้คือคือคือข้อมูลเหรียญนะครับ ข้อมูลเหรียญ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่รับชมข้อมูลจากเพจผมหรือจากช่องไหนก็แล้วแต่เพจไหนก็แล้วแต่นะครับดูข้อมูลแล้วไม่เชื่อว่าพูดจริงนะครับสามารถไปตรวจสอบราคาได้ในกลุ่มซื้อขาย นะครับกลุ่มซื้อขายจะมีพ่อค้าแม่ค้าเหรียญเยอะแยะมากมายนะครับไปลงขายเหรียญก็สามารถไปดูราคาไปไปดูได้นะครับว่าเหรียญแบบไหนที่เขาเล่นกันนะครับ อ่านี่นะครับอันนี้ น่าจะยี่สิบกว่าเหรียญนะครับ ก็ดูเหรียญอื่นต่อนะครับ อันนี้ได้มาเยอะหน่อยนะครับ รู้สึกว่าช่วงหลังเนี่ยผมจะได้จะได้มาค่อนข้างจะเยอะนะครับสองบาทสีเงินปีห้าศูนย์อันนี้ได้มาอีกสองร้อย สองร้อยแปดสิบห้าเหรียญนะครับได้มาอีกเกือบสามร้อยเหรียญนะครับเนี่ยผมบอกว่าผมรับซื้อสีเงินนะครับสีเงินผมรับซื้อสองแบบนะครับก็คือแบบปกติ ปีห้าศูนย์เนี่ย จะพบเจอบ่อยนะครับปีสี่แปด สี่เก้ายังไม่ได้รับนะครับอันนี้คือเหรียญที่พบเจอบ่อยนะครับปีห้าศูนย์ซื้ออยู่ไม่เกินสี่บาทตอนนี้นะครับแล้วก็ ขายออกอยู่ที่ประมาณเหรียญละห้าบาทนะครับแต่ว่าไม่ได้ขายทีละเหรียญนะครับ <laughs> ขายทีเป็นร้อยเหรียญขายทีห้าสิบเหรียญนะครับ นะอันนี้ได้มาสองร้อยแปดสิบห้าเหรียญนะครับรับเฉพาะปีห้าศูนย์นะครับปีสี่แปด สี่เก้าผมยังไม่ได้รับนะครับ นะอันนี้ได้มาสองร้อยแปดสิบกว่าเหรียญนะครับ แล้วก็มีสีเงินแบบหายากนะครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับ อันนี้สีเงินแบบหายากนะครับพอดีพอดีไลท์นี้อยู่อยู่วางอยู่ใกล้มือก็เลยหยิบมาดูให้ได้มาให้ดูได้นะครับเนี่ยอันนี้สีเงินเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นสีเงินปีห้าเจ็ดแบบนี้เป็นเหรียญที่เขาเรียกว่าเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับแบบนี้จะมีราคาแล้วก็พบเจอน้อยกว่าถ้าใครเจอเหรียญสีเงินปีห้าเจ็ดนะครับแล้วก็แม่เหล็กดูดติดนะครับ เนี่ยเอาแม่เหล็กดูดติดด้วยนะครับ รับซื้อ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ อันนี้แบบหายากนะครับคือเหรียญมีสองรูปแบบนะครับ เหรียญรูปแบบแรกที่รับซื้อก็คือเหรียญผลิตน้อยเป็นที่ต้องการของนักสะสมแล้วก็เหรียญรูปแบบที่สองที่รับซื้อก็คือเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับเกิดจากความผิดพลาดนะครับผิดพลาดในกระบวนการผลิตผิดพลาดในโรงกษาปณ์แล้วก็ หลุดลอดออกมานะครับหลุดลอดออกมาเข้าสู่ระบบหมุนเวียนนะครับอันนี้คือเหรียญที่มีการพบเจอจริงๆนะครับ น่าจะเป็นตัวเหรียญหนึ่งบาทนะครับ หลุดไปยังบล็อก บล็อกของเหรียญสองบาทนะครับเหรียญที่ออกมาปกติถ้าเป็นปีห้าเจ็ดอาจจะเป็นสีทองแต่ว่าเหรียญเนี่ยเป็นสีเงินนะครับแล้วก็น้ำหนักเท่ากับเหรียญหนึ่งบาทแม่เหล็กดูดติดเหมือนเหรียญหนึ่งบาทด้วยนะครับ อ่านี่นะครับสีเงินที่ผมรับซื้อมีสองแบบนะครับแบบแรกปีห้าสิบอันนี้พบเจอบ่อยนะครับเหรียญละไม่เกินสี่บาทแล้วก็สีเงินแบบหายาก นี่นะครับปีห้าเจ็ด นะครับแม่เหล็กดูดติดแบบนี้ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับ อ่าอันนี้อันนี้มาให้ดูเพื่อความเข้าใจนะครับมาดูเหรียญกันต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญย่อยๆนะครับ เหรียญสิบบาท มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ ยังพบเจอกันบ่อยนะครับเนี่ยผมได้มาชุดนี้น่าจะเกือบยี่สิบเหรียญหรือว่ายี่สิบกว่าเหรียญนะครับ อันนี้ปีสี่สามนะครับราคาซื้อขายในกลุ่มอยู่ที่เหรียญละสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับผมซื้อเข้าไม่เกินสิบสองบาทนะครับไม่ไม่ค่อยได้เน้นนะครับ เหรียญสิบบาทจริงๆตอนนี้ที่ผมเน้นรับซื้อก็คือรับซื้อปีสามหนึ่งมากกว่านะครับเพราะว่าปีสามหนึ่งอ่ะจะจะขายค่อนข้างจะง่ายนะครับขายเร็วนะครับ อ่าแล้วก็มีปีสี่ อ่านี่ปีสี่สี่นะครับ อันนี้ก็ราคาซื้อขายในกลุ่มเหรียญละประมาณสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับปีสี่สี่ อันนี้แพงขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ปีสี่สอง น่าจะได้มายี่สิบกว่าเหรียญนะครับ ปีสี่สองราคาในกลุ่มซื้อขายอยู่ที่ประมาณเหรียญละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทนะครับ อ่าอันนี้ปีสี่สองนะครับ จะได้มาครั้งละหลายๆเหรียญแบบนี้นะครับ ผมรับซื้ออยู่ไม่เกินยี่สิบบาทนะครับ ก็ราคาที่ผมรับซื้อจะซื้อต่ำกว่าราคาที่เขาขายกันนะครับเพราะว่าผมซื้อไปขายอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับอันนี้ผมซื้อยี่สิบผมก็ขายสามสิบนะครับ ขายราคาเดียวกับที่เขาขายในกลุ่มนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปขายแพงเราก็ ขายแข่งกับคนอื่นไม่ได้นะครับ อ่านี่นะครับอันนี้ปีสามสี่ ปีสามสี่ก็ราคาพอๆกับปีสี่สองนะครับ อันนี้ได้มาน่าจะสิบกว่าเหรียญนะครับ ปีสามสี่ ราคารับซื้ออยู่ตอนนี้เหรียญละยี่สิบบาทนะครับ เป็นเหรียญที่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับไม่ไม่ใช่เหรียญหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะครับเป็นเหรียญที่เรายังพบเจอกันบ่อยๆนะครับอันนี้ปีสี่สองอ่าปีสามสี่นะครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ <laughs> สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอันนี้ปีสี่หนึ่ง ปีสี่หนึ่งก็เหรียญละ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ บาทนะครับ ได้มาสิบกว่าเหรียญนะครับ ปีสี่หนึ่งจะมีราคาแพงกว่าปีสี่สองเพราะว่าผลิตน้อยกว่านะครับ เมื่อก่อนอ่ะแพงนะครับเหรียญหนึ่งไม่ต่ำกว่าเหรียญละร้อยนะครับปีสอง สองปีที่แล้วนะครับแต่ว่า ราคาตอนนี้เหรียญปรับลดลงมาหมดเลยนะครับขนาดเหรียญห้าบาทปีสี่สิบตอนเนี้ย บางวันยังมีลงขายไม่ถึง สี่พัน บาทนะครับเหรียญห้าปีสี่สิบนะครับเมื่อก่อนไม่ต่ำกว่า ห้าพัน นะครับช่วงนี้ขายได้ สี่พันห้าร้อย ก็ก็เก่งแล้วนะครับห้าบาทปีสี่สิบราคาตอนนี้นะครับ อ่านี่นะครับอันนี้ปีปีสี่หนึ่งนะครับสิบบาท พบเจอกันบ่อยนะครับ อ่าอันนี้เหรียญไม่ค่อยสวยนะครับ ก็ได้มาด้วยนะครับ ราคาในกลุ่มตอนนี้ ปีสี่หนึ่งไม่ไม่เกินร้อยนะครับ ถ้าเป็นสภาพแบบนี้ไม่น่าจะเกินหนึ่งร้อยบาทนะครับ อ่าอันนี้เหรียญมีราคามาหน่อยนะครับ เอเปกนะครับ เอเปกแล้วก็ครุฑ นี่นะครับราคาตอนนี้สภาพผ่านการใช้งานไม่เกิน ไม่เกินแปดสิบบาทนะครับ <laughs> อ่าเป็นเป็นราคาที่ผมซื้อได้นะครับ ไม่ไม่ไม่ได้บังคับให้ใครขายนะครับผมแจ้งราคาที่ผมซื้อได้ ส่วนใครที่สามารถขายได้แพงๆก็อยากให้ไปขายที่แพงๆได้เลยนะครับผมซื้อมาเพื่อที่จะขายอีกทีหนึ่งนะครับแจ้งราคาที่ซื้อได้นะครับอันนี้ครุฑเอเปกนะครับสภาพผ่านการใช้งานไม่เกินแปดสิบนะครับ อันนี้ปีสามหนึ่งนะครับเรือหงปีสามหนึ่งก็ซื้ออยู่สภาพผ่านผ่านการใช้งานก็ซื้อเหรียญละยี่สิบนะครับ แล้วแต่สภาพนะครับถ้าเกิดว่าไม่ผ่านการใช้งานก็ ขั้นต่ำเหรียญละร้อยนะครับปีสามหนึ่งนะครับ อ่าราคาตามสภาพนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น อ๋อเป็นเศษนะครับ ปีสี่สามสี่สี่นะครับ อ่านี่ห้าปีสี่หกนะครับ เมื่อกี้ก็มีพี่เขาส่งมาขายหนึ่งเหรียญนะครับอันนี้ได้มาอีกสี่เหรียญนะครับเหรียญแบบเหรียญแบบปกตินะครับผ่านใช้ปกตินะครับแล้วก็มีเหรียญนี้ เป็นเหรียญที่แบบจะดำๆสักหน่อยนะครับ นี่นะครับห้าบาทปีสี่หกก็หลักร้อยนะครับ ซื้อขายกันหลักร้อย ได้มาอีกห้าเหรียญนะครับ ยังยังพบเจอกันบ่อยนะครับปีสี่หก อันนี้ได้มา จากน้องๆส่งมานะครับ ห้าเหรียญแล้วก็เมื่อกี้ที่มีพี่เขาส่งมาขาย อ่าอันนี้พี่เขาส่งมาขายอีกหนึ่งเหรียญด้วยนะครับ ก็ยังพบเจอกันเรื่อยๆนะครับห้าปีสี่หกวันนี้ได้มาหกเหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญที่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้ส่งมาขายนะครับ คุณคุณอะไรผมจำไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์ไลฟ์เสร็จเดี๋ยวผมโอนเงินให้นะครับ อ่านี่นะครับก็เป็นเหรียญที่ เอ่อเรายังพบเจอกันอยู่นะครับเราเรา เราสังเกตดูนะครับว่าเหรียญที่ผ่านมือเรามามันเป็นเหรียญผลิตน้อยหรือเปล่าหรือว่าเป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตหรือเปล่านะครับ ก็มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับคืออะไรที่เราพบเจอกันไม่ยากจนเกินไปนะครับราคาเล่นกันแค่หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับนอกจากจะเป็นเหรียญที่ ผิดพลาดจากการผลิตนะครับเนี่ยแบบนี้เล่นกันหลักพันนะครับ นี่นะครับคือคือเหรียญมันมีหลากหลายรูปแบบนะครับอันนี้หาง่าย อ่าก็ก็ไม่เชิงว่าหาง่ายนะครับอันนี้คือคือยังเจอกันบ่อยนะครับปีสี่หก ห้าบาทก็เล่นกันหลักร้อยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยอาจจะเล่นกันหลักพันถึงหลักหมื่นนะครับอาจจะมีบางร้านที่เขารับซื้อหลักหมื่นก็ลองสอบถามดูก่อนก็ได้นะครับว่าซื้อหมื่นจริงหรือเปล่านะครับก็ก็ลองเช็คหลายๆที่ดูก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่ากดราคาอีกนะครับคือคือร้านรับซื้อกดราคาไม่ได้นะครับ ท่านไม่ขายใครจะไปบังคับท่านได้นะครับท่านต้องเลือกราคาที่ดีที่สุดแล้วส่งไปขายนะครับอันนี้คือความจริงนะครับแล้วร้านรับซื้อเขาก็มีทางเลือกนะครับถ้าอยากจะเอ่ออยากจะขายแพงนะครับขายแพงแล้วร้านรับซื้อซื้อมาแล้วขายไม่ได้อะเขาก็ไม่ซื้อนะครับคือคือทั้งสองฝ่ายต่างมีทางเลือกนะครับในการซื้อขาย นี่นะครับอันนี้เป็นแบบหายากนะครับก็จะเล่นกันหลักพันนะครับ สีเงินปีห้าเจ็ดนะครับ โอเคนะครับก็มาไลฟ์สดนะครับ <coughs> มาไลฟ์สด ทักทายนะครับยืนยันตัวตนว่าเพจผม ซื้อจริงนะครับ <laughs> ซื้อจริงแล้วก็มาให้ข้อมูลจริงๆนะครับส่งมาขายได้จริงนะครับวันนี้ อันนี้ครุฑ น่าจะยี่สิบหรือสามสิบเหรียญไม่แน่ใจนะครับ อ่าเดี๋ยวโอนเงินให้นะครับมีเลขที่บัญชีแล้วแล้วก็อันนี้ห้าบาทปีสี่หกนะครับ ส่งมาพร้อมกับเลขที่บัญชีนะครับเอ่อเตือนอย่างเดียวนะครับขอเตือนเตือนสักสองอย่างแล้วกันนะครับแนะนำนะครับ ห้ามทำใบรับประกันนะครับใครที่มาขอซื้อเหรียญแล้ว เสนอให้ทำใบรับประกันนะครับประเมินราคาเหรียญหลักหมื่นหลักแสนทำใบรับประกันหกร้อยมิจฉาชีพทั้งหมดนะครับอย่าไปหลงเชื่อแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมโดนแบบกระทบเต็มๆนะครับก็คือ คลิปนะครับ ผมรับซื้อเหรียญเฉพาะคลิปที่ผมทำนะครับ คลิปเนี่ย ในที่ที่เราดูกันอยู่เนี่ยคลิปอ่ะ ใครๆก็ทำได้นะครับมีโทรศัพท์มือถือ มี Facebook นะครับใครก็ถ่ายคลิปลงได้นะครับเนี่ย มีเหรียญหยิบเหรียญอะไรขึ้นมาก็ได้แล้วก็บอกว่ารับซื้อเหรียญละหมื่นเหรียญละแสนนะครับแต่ว่าเขาซื้อจริงหรือเปล่าติดต่อได้หรือเปล่าข้อมูลจริงหรือเปล่านะครับเพื่อนๆต้องแยกแยะนะครับเพราะว่า ดูคลิปจากที่ไหนก็ไม่รู้นะครับแต่จะมาขายผมมันก็ไม่ใช่นะครับผมรับซื้อเหรียญ ที่เขาเล่นกันจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าหยิบเหรียญห้าบาท เลขตองห้านะครับเอาเหรียญห้าบาทปีห้าห้าห้าแล้วส่งมาจะขายผมผมก็ไม่ได้ซื้อนะครับดูคลิปจากที่ไหนก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าจะมาขายผมนะครับพอผมไม่ซื้อก็โดนด่าอีกนะครับคืออยากจะให้แยกแยะให้ออกว่าดูคลิปจากไหนนะครับ ถ้าแยกแยะออกอ่ะท่านจะไม่โดนหลอกนะครับไม่เสียเวลาในการนั่งดูนั่งนั่งฟังเขาหลอกนะครับ <laughs> มันมีทั้งคลิปจริงคลิปหลอกนะครับลองลองลองดูแล้วก็แยกแยะนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ อ่าโอเคนะครับสำหรับใครที่มีเหรียญต้องการจะขาย ถ่ายรูปชัดๆส่งมาทางข้อความเพจนะครับผมเน้นดูรูปเหรียญแล้วก็ ตอบกลับทางข้อความเพจนะครับส่งรูปมาทางข้อความเพจก็ได้หรือว่าจะส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับ นะโอเคนะครับรู้สึกว่าสัญญาณจะไม่ค่อยดีนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันไลฟ์ต่อไปกับเพจ Saranrom Coin Fc เพจดูก่อนใช้ขายได้จริงแล้วก็ทางช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ